ในงานงานประเพณีฉลองศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุดจิกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่เป็นปีนี้ปี หกเจ็ด อยู่นะครับ
ครับคืนนี้เป็นคืนที่สามใช่ไหมครับ
คืนที่สามแล้วไม่ใช่คืนสุดท้าย ผมจะไม่พูดคำว่าคืนสุดท้ายนะ เป็นคืนที่สามนะครับ
ครับเป็นคืนที่สามนะครับของงานฉลองศาล
ครับ
เจ้าพ่อเจ้าแม่กุดจิกของเรานะครับคุณจ๊อบครับคุณรู้ไหมว่า
กุดจิก ครับผม ครับ
ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุดจิกของเรานั้นมีมาอย่างไร
อืม นี่แหละครับที่จะให้ท่านสทพิษณุมาเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับสำหรับ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุดจิกของเรานะครับ ผมเกิดมานะครับปีนี้เข้าหกสิบสามปีแล้วนะครับตั้งแต่รู้ภาษาตั้งแต่อายุหกปีเจ็ดปีนะครับก็เขาจะมีงานงิ้วนะครับมีงานงิ้วที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าเจ้าแม่กุดจิกนะครับที่ ตรงในตลาดกุดจิกนะครับสมัยก่อนนั้นตาม ที่ผมนะครับได้รับรู้ได้เห็นมานะครับจะมีแต่งิ้วนะครับมีแต่งิ้วหรือบุคลากร จีนนั่นแหละครับนั่นแล้วต่อมานะครับต่อมาเรื่อยๆก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับมีงิ้วนะครับแล้วก็มี ภาพยนตร์กลางแปลงหรือหนังหนังล้อผ้าในสมัยก่อน
อ่า ครับ
นะครับในสมัยก่อนแล้วก็ต่อมานะครับก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ถ้าย้อนหลังไป สิบห้าสิบหก ปีนะครับณลานเพลินแห่งนี้ก็จะมี ดนตรีนะครับ
จัดมาสิบหกปีแล้วใช่ไหมครับนี่
ครับประมาณสิบหกปีนะครับจะมี
สิบหกปีนะครับ
ศิลปินนักร้องนักดนตรีนะครับที่ทางเทศบาลตำบลกุดจิกของเราร่วมกับคณะกรรมการ ทางศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุดจิกร่วมกันร่วมกับพี่น้องชาวกุดจิกนะครับได้จัดให้เป็นลานเพลิน
ครับ กับ
และก็ไปหา